กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์นะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ ดิฉันมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งโอ้ตอนแรกก็แบบอยากจะร้องเพลงนะคะ ประจำวงของศิลปินรับเชิญท่านนี้เลย แต่ดูเหมือนว่าวัยจะไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวยังไงแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณนทีเอกวิจิตรนะคะ หรือว่าคุณอุ๋ยบุดดาเปลสนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบบอยู่ในปาร์ตี้ <laughs> มัน มันจะไม่ได้
<laughs>
มันจะไม่ได้ นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของสมองใสใจสบายเนาะ
ยินดีมากครับ
นะคะ คือ เอ่อ สิ่งที่เราได้เห็นในช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็คือภาพคุณอุ๋ยก็จะเป็นคนที่เหมือนกับออกมาพูดเรื่องของศาสนาพุทธเยอะขึ้นใช่ไหมคะคุณอุ๋ย
ครับ <laughs> ครับ ส่วนใหญ่มีคนชวนไปคุยเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งชื่อวงของบูดาเปสต์เองเนี่ย ก็ ก็คือสะท้อนเรื่องของความสนใจของคุณอุ๋ยที่มีกับพระพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะ
เออเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ อันนี้คือชื่อวงเนี่ยเพื่อนเป็นคนตั้งแล้วเพื่อนเขาก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะอะไรขนาดนั้นครับ แต่เขารู้สึกว่ามันเอเชียดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ส่วนเพราะว่าฝรั่งก็มี God bless you
ค่ะ
ก็เราคนพุทธน่าจะมี Buddha bless อะไรเงี้ยครับ เขาก็ให้เหตุผลมาแบบนั้น ผมก็เออ ก็ <coughs> ผมก็ชอบครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่ได้ติดขัดอะไร แล้วบังเอิญที่ผมเป็นคนเขียนเนื้อเพลงเป็นหลักด้วยก็เลย มันก็เลยบังเอิญประจวบเหมาะกันนะครับ
ค่ะ แต่ แต่ส่วนตัวคุณอุ๋ยเองล่ะคะ ที่หลังๆออกมาพูดเรื่องพระพุทธศาสนาเยอะขึ้น แล้วก็เหมือนกับมีหลายๆประเด็นนะคะ ที่พอ พอมีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคม มีประเด็นถกเถียงกันใช่ไหมคะ คุณอุ๋ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของพุทธศาสนาด้วย ทำไมถึง ถึงได้สนใจนะคะ เรื่องของพุทธศาสนาคะ
คือบางทีผมก็เป็นคนมีความสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ กับหลายๆอย่างที่ เอ่อ ที่คุณแม่พาไปวัดแล้วแบบบอกว่านี่แหละคือศาสนาพุทธ แล้วเราก็มีคำถามเยอะว่าแบบในการจุดธูปจุดเทียนเนี่ยแบบถ้าเราไม่เห็นด้วยแล้วเราต้องจุดหรอไม่จุดแล้วมันจะไม่ได้หรอแล้วเออพิธีกรรมบางอย่างเราก็งงๆมันเหมือนกับสวนทางกับคำสอนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีข้อถกเถียงคำถามเยอะแยะมากมาย แล้วก็ เป็นเด็ก ตอนในสมัยวัยรุ่นผมเป็นคนต่อต้าน คือไม่เชื่อต้องลบหลู่อะครับ เพื่อจะพิสูจน์ คือไม่อยู่ตรง
<laughs>
คือไม่อยู่ตรงกลางอะครับ คือถ้า
เออ ๆ
ถ้าตรงกลางสำหรับผมตอนเนี้ย พออายุประมาณแล้วผมรู้สึกว่าเออไอ้คำว่าตรงกลางระหว่างไม่เชื่อ กับคำว่าเชื่ออย่างหมดหัวใจเนี่ย เออไอ้ตรงกลางในหลายเรื่องที่เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้มันมีตรงกลางอยู่นะ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าต้องไปฟันธงอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ตอนเด็ก เรายังคิดไม่ได้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มี เรายังไม่รู้สึก เรายังพิสูจน์ไม่ได้ มันต้องไม่มีแบบไปสรุปไว้ก่อนว่าเป็นแบบนั้น
ค่ะ
มันก็เลยมีคำถามเยอะครับในวัยเด็ก เราก็เริ่มสนใจ <laughs> หาคำตอบมาเรื่อยๆครับ ด้วยการถกเถียงบ้าง คุยกับพระบ้าง แต่ก็ได้คำตอบที่อย่าเรียกว่าไม่ถูกต้องครับ เรียกว่าไม่ถูกกิเลสเรามากกว่า
ยิ่งทำให้สงสัยมากขึ้น
เป็นคำตอบ
อะไรอย่างงี้ไหม?
เออ มันด้วยครับ แล้วก็มันเหมือนกับเราก็ปฏิเสธเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะว่าหลายอย่างเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่แค่คิดว่ามันไม่ตรงกับทิฏฐิในใจเราอะครับ
ค่ะ
เราก็ปฏิเสธมันละ แต่พอด้วยประสบการณ์ชีวิต พอมีความทุกข์เป็นปัญหาชีวิต เราได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ฟังครูบาอาจารย์สอนแก่นศาสนาพุทธว่าจริงๆแล้วสอนอะไร ก็เลยเริ่มเข้าใจมากขึ้นครับว่าอ๋อ ที่เราเข้าใจแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้แบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แต่โดยทั่วไปเนาะ อันนี้แม้กระทั่งตัวพี่วันเอง แล้วก็น่าจะรวมถึงคุณผู้ฟังด้วย คนที่ คนแรกที่สอนให้เราเข้าถึงศาสนานะคะ ศาสนาประจำ
ครับ
ประจำ ประจำตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่เรานี่แหละ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ อย่าง อย่างคุณอุ๋ยเองก็จะเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ ที่สอนเรื่องของพุทธศาสนา อย่างน้อยก็ต้องมีสวดมนต์ไหว้พระกันแหละ อะไรเงี้ยเนาะ สมัยเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราก็ส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นจากอันนั้น
โอ้โห ของผมมากๆเลยครับ คุณแม่นี่พาใส่บาตรทุกเช้า ไปโรงเรียนนี่มีคุณแม่ทำกับข้าวใส่ไว้ท้ายรถ
ค่ะ
แล้วระหว่างทางขับรถพาไปส่งโรงเรียน เจอพระก็จะจอดแล้วก็ลงไปใส่กัน ทำอย่างนี้ทุกเช้า
ค่ะ
ต่อเนื่องกันแบบหลายปีอะครับ แล้วก็ เอ่อ ทุกเช้าที่ไปโรงเรียนนะครับ
ซก็
ก็พาไปวัดไปถวายอาหารเพลไปสวดมนต์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พาไปตลอดตั้งแต่เด็กครับ แล้วผมก็เบื่อมาก
<laughs> เออ ทำไมถึงไม่ ทำไมถึงไม่ชอบเวลาแบบคุณแม่พาไปวัด พาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเราต้องไปนั่งพนมมือมันเมื่อยมันนานแล้วก็เบื่อแล้วก็ง่วงเพราะส่วนใหญ่คุณแม่ชอบไปวัดไกลๆบ้านวัดปากน้ำภาษีเจริญอย่างเงี้ยอยู่ไกลบ้านผมมากบ้านผมอยู่พัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <chuckles>
แล้วแบบ แล้วสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วมันคือมันแบบมันคนละโยชน์เลยครับ
ไม่ได้มาง่ายเนาะ เออ ไม่ได้มาง่ายๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ง่วงมากก็ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็รู้สึกว่าเออเบื่อแล้วเวลาเสร็จแล้วบางทีแม่ไปนั่งคุยกับพระอะไรเงี้ยเราก็หงุดหงิดทำไมไม่รีบกลับแบบถวายเสร็จแล้วก็กลับเลยสิอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่เข้าใจจุดประสงค์เลยว่ามาเพื่ออะไรแบบบอกว่ามาทำบุญอันนี้เหรอเรียกว่าบุญแล้วแบบแล้วก็ไปเดินไปไหว้พระต่อคือจุดธูปแปะทองแล้วมันมีประโยชน์อะไรกับใครแล้วมาขอมาขอให้เรียนเก่งๆขอให้รวยเอ๊ะนี่คือนี่คือสิ่งที่มนุษย์ควรต้องทำ
อะค่ะ เออ แต่โดย แต่โดยธรรมชาค่ะ
เรามาขอ ครับ
แต่ แต่โดย เอ่อ รูปแบบเลยเนาะ คือพี่วันก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาตอนเด็ก
ครับ
ๆ แม่พาไปวัด เราก็จะรู้สึกเหมือนคุณอุ๋ยนี่แหละ เราก็จะรู้สึก เอ๊ะ ทำไมต้องทำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการตั้งคำถาม ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราเป็นเด็ก แล้วเราตั้งคำถามอะไรแบบนี้กับผู้ใหญ่เรื่องพิธีกรรมเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะ
ครับ
มักจะถูกดุ <chuckles> คุณอุ๋ยเป็นยังไง ของคุณอุ๋ยเป็นยังไง
ใช่ครับ ก็ถูกดุเหมือนกันครับแล้วก็ทะเลาะกับคุณแม่หน้าพระพุทธรูปไอ้เรื่องจุดธูปไม่จุดธูปจุดเทียนไม่จุดเทียนเนี่ย
เออ ค่ะ
แบบทะเลาะกันอยู่เป็นประจำแล้วเพราะผมไม่เชื่อแล้วผมก็ไม่ทำ
ค่ะ
คือไม่ได้เป็นเด็กง่ายๆที่แบบเออเออทำให้แม่สบายใจก็ได้แต่เป็นแบบเฮ้ยไม่ได้อะถ้าเรายังไม่หายสงสัยว่าแบบทำไปเพื่ออะไรแล้วไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
ก็จะไม่ยอมทำครับ
เออ ก็ดู ดูแบบว่าพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนเราเป็นเด็กต่อต้านเลย <chuckles> อันอันนี้โดนเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้โดนเหมือนกัน
<laughs>
แต่ แต่ไอ้ความที่ ด้วยความที่เราสงสัย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างขัดแย้งกับการประกอบพิธีกรรมอะไรที่เราเห็นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย มันยิ่งเป็นจุดเริ่มต้นไหมคะ ที่ทำให้คุณอุ๋ยเองก็ยิ่งเข้ามาพยายามหาคำตอบเลยว่า แล้วจริงๆแล้วพุทธศาสนาคืออะไรกันแน่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
พอมีความสงสัยก็อยากได้คำตอบเนี่ยครับ
ค่ะ ซึ่งคำตอบของเราบางทีจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณแม่บอกไหม
ใช่ครับแล้วก็ไม่ตรงแล้วก็หลายๆครั้งก็ถึงจะตรงแต่ก็ไม่ถูกใจเรา
อา ค่ะ แล้วเรายังไง เรา เราต้องคลี่คลายความขัดแย้งหรือสิ่งที่เราคิดไม่ตรงกับคุณแม่ไหมคะ หรือก็ไม่เป็นไร
เอ
คิด คิดไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร
อ โอ้ผมทะเลาะกับคุณแม่หนักตั้งแต่เด็กๆเลยครับแล้วแบบ
เออ ๆ
เรื่องหมอดูเรื่องคนเข้าทรงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมแอนตี้มากแล้วก็จะทะเลาะกับคุณแม่ตลอดเรื่องนี้เถียงกันตลอดแม่ผมก็เป็นไม่ยอมอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบจนอย่างที่บอกผมมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมอะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ผมผมก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นหลายๆอย่างผมก็กลับมาอธิบายคุณแม่นะครับว่าสิ่งที่คุณแม่คิดเข้าใจผิดนะแล้วก็บางอย่างที่คุณแม่เคยพูดมันก็เป็นเรื่องที่ผมเออประสบการณ์ชีวิตทำให้ผมเริ่มเห็นด้วยเริ่มคล้อยตาม
ค่ะ
ตามตรรกะเหตุผลตามประสบการณ์ชีวิตที่ผมแบบโตขึ้นมาเริ่มเข้าใจมันมากขึ้น
ค่ะ
แต่บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าให้มันไม่ใช่ผมก็ยังเถียงกับคุณแม่จน จนถึงจุดหนึ่งอ่ะผ่านไปหลายปีเหมือนกันมาศึกษาธรรมะอยู่หลายปีถึงจุดที่เข้าใจแล้วว่าเฮ้ย การสะสมสัญญาเก่าๆความเชื่อเก่าๆเนี่ย มันไม่มีประโยชน์นะที่จะมา หักล้างกันแล้วก็ความสามารถในการเข้าใจของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบบเออถ้าเป็นคนพุทธเราก็ต้อง ไม่หักหานกันแหละคือก็ต้องแบบคอมโพไมซ์กับเขาว่า
อืม ๆ ค่ะ
เออบางอย่างถ้าเขาจะติดอยู่กับเปลือกไม่ได้เข้าถึงแก่น ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเราเองสมัยก่อนเราก็เคยอยู่กับเปลือกมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เราค่อยเข้ากระเทาะเข้าถึงแก่นเรื่อยๆแล้วก็ ผมเริ่มเห็นแล้วว่าสมัยก่อนที่ผมแอนตี้ทุกอย่างที่เป็นเปลือกหรือพิธีกรรมเนี่ย
ค่ะ
บางคนเขาก็ยังถ้าไอ้ยื่นแก่นให้เลยตั้งแต่ต้นเขาก็ปฏิเสธเลยเพราะแก่นมันอาจจะรสขมหรือ มันอาจจะหน้าตาไม่น่าเสพ แต่พอมีเปลือกที่มันดูสวยงามหน่อยหรือเสพง่าย มันก็พาให้เขาแบบเข้าหาของอะไรแบบนี้ก่อนในเบื้องต้นแล้ววันหนึ่งในอนาคต ถ้าเปลือกมันค่อยๆกระเทาะเขาก็อาจจะถึงแก่นเหมือนเราในวันนี้ก็ได้
ค่ะ พอ
ก็เลยคิดว่าเออมันก็มีประโยชน์ของมันนะเปลือกก็
อืม
เลยพยายามทำด้วยความเข้าใจว่าถ้าเขาจะติดอยู่กับเปลือกก็ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันไม่ถึงกับเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วทำให้เขามีความทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้ามันถึงขนาดเป็นมิจฉาทิฏฐิพาหลงทางก็ทำให้มีความทุกข์เราเตือนแล้วถกกันแล้วก็ไม่ฟังสุดท้ายเราก็ต้องอุเบกขาจริงๆอะครับว่าเราไม่สามารถบังคับความคิดใครได้
อื ม ๆ ค่ะ
ความคิดเราเองบางทีเรายังไม่ยอมเปลี่ยนเลยแล้วเราจะไปเปลี่ยนเขาได้ยังไงก็
เออ
ก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับ
ฟัง ฟังดูว่า พอ พอสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่เรื่องความเมตตาเนาะ ใช่ไหม คือต้องต้องเมตตาทั้งเขาและเมตตาทั้งตัวเราด้วยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับเมตตาเสร็จแล้วมันก็ต้อง
เออ อุเบกขาใช่
อุเบกขาข้อสุดท้ายอะครับใช่คือต้องยอมรับว่า
ปล่อยวางเออ ต้องปล่อยวางได้
ใช่ครับปล่อยวางว่าเราว่าเราว่าว่าเรามีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจริง ๆ ก็คือเป็น เป็นแก่นของพุทธศาสนาด้วยอันหนึ่งเหมือนกันเนาะ คือเราก็ต้องเข้าใจเราต้องมีความเข้าใจ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอคุณอุ๋ยเปลี่ยนท่าทีกับคุณแม่เนาะ คือขัดแย้งกันน้อยลงแล้ว อะ ไม่เป็นไร คิดไม่เหมือนกัน ทางไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ด้วยความเข้าใจกัน ปล่อยวางกันมากขึ้นนะคะ เมตตาต่อกันมากขึ้นเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นด้วยไหมคะ?
ครับ ก็ดีขึ้นนะครับคือถามว่าไม่มีความขัดแย้งเลยเปล่าก็ไม่ใช่ก็ยังมีความขัดแย้งอยู่แต่ว่ามันก็น้อยลงครับเพราะว่าอย่างไอ้เรื่องที่
อะค่ะ
เราเคยถกเถียงมาเยอะแล้วบางทีจะเริ่มถกเถียงไอ้เรื่องความเชื่อเนี่ยก็จะ
อืม
อ่าเออพอเหอะแบบ เออ
เออ จะอาจจะดีกว่า
เข้าใจแล้ว
อาจจะดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ
ใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพุทธศาสนาไหมคะ
แบบเป็นเรื่อง ครับ
เอ่อ วิธีการนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับเรื่องอื่น ๆ ใน ในการอยู่ร่วมกันได้ด้วยไหมคะ?
ก็ก็ด้วยครับแต่บางเรื่องอย่างเช่นแบบถ้ามันมีผลกระทบกับสุขภาพเขาโดยตรง
ค่ะ
หรือกับคนถ้าสุขภาพเขาคนเดียวยังพอว่าก็
อืม
แต่ก่อนทำใจไม่ได้แต่หลังๆก็ทำใจได้ว่าอ่ะปล่อยเขาสบายใจอะไรที่เขาทำแล้วมันทำให้เขาเสียสุขภาพแต่ว่าเขายังยินดียังสบายใจที่จะทำ ก็ต้องยอมรับว่าชีวิตเขาเขาเลือก แต่ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิดผลกระทบกับคนอื่นด้วยเช่นถ้าจะเผากระดาษเงินกระดาษทองช่วงไหว้เจ้าอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
อืมๆ อืม
กระทบกับสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างบ้านข้างๆหรือในประเทศในเมืองที่มันมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องค่อนข้างแบบ ทั้งเอาข้อมูลเอายืนกรานแล้วก็ต้องแบบ ไม่ยอมอะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ครอบครัวเลยที่รับผลกระทบ
ค่ะ
กับคนในสังคมอันนี้ก็ต้องแบบค่อนข้าง มีความแข็งแรงชัดเจนหน่อยยอมไม่ได้
อ้อ แต่ตะกี้ อ่า ประเด็นที่คุณอุ๋ยพูดมานี่แหละ คือเป็น เป็น ประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆ
ครับ
หลาย ๆ ครอบครัวก็จะ ก็จะมีปัญหากับเรื่องเนี้ย คือทะเลาะกันด้วยความเป็นห่วงอะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของพ่อแม่ที่เป็นผู้สูงวัย ใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราก็เป็นห่วงปรารถนาดีก็จะ
ครับ
เอ่อ ระมัดระวังท่าน อย่าทำนั่น อย่าทำนี่ หรือควรจะทำนั่น ควรจะทำนี่ แต่บางทีท่านไม่เห็นด้วย เวลา เวลามีความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกัน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของท่านเอง อย่างเงี้ย คุณอุ๋ยจัดการหรือว่า เอ่อ หาวิธีการทางออกยังไง
เอ่อ ก็ แรกๆก็กลุ้มใจนะครับเตือนแต่ว่าหลังๆก็จะ
อืม
เรียกว่า เอ่อจะให้ปล่อยวางได้เนี่ยผมเปรียบเหมือนกับต้องถือหินหนักๆสักก้อนหนึ่งแล้วพอมันหนักมากจนเราเมื่อยไม่ไหวแล้วเราก็วางเอง เรื่องนี้คล้ายๆกันเลยครับคือ
ค่ะ
เตือนจนเหนื่อยจนเบื่อแล้วแล้วก็ เออไม่เป็นไรก็ในเมื่อใช้ไม่ได้ก็ต้องให้ประสบการณ์ เป็นตัวสอนเขาแล้วก็ถ้าเราจะต้องมาร่วมรับประสบการณ์นั้นด้วย ถ้าเขาจะป่วยเจ็บไข้ขึ้นมาวันหนึ่งเราก็ต้อง ทำใจว่าอืม เขาเป็นพ่อแม่เรา
อะค่ะ
<laughs> ก็ในเมื่อเขาเลือกแล้วที่จะเป็นแบบนี้ คุยกันมาถกเถียงกันมาเตือนกันแล้วอะไรกันแล้วก็ยังไม่ฟังก็จะต้องแบบอืมเคารพ ในการเลือกชีวิตของเขาถึงเราจะมีส่วน
อา
ด้วยก็ตามในการที่จะต้องมาดูแลเขาแต่เราก็ถือว่าเออ นี่แหละเป็นอย่างหนึ่งในหน้าที่ลูกที่จะ เรียกว่าเพื่อความสบายใจเขาอะ
ค่ะ
อาจจะลำบากกายเขาแต่ถ้าเขาสบายใจเนี่ยเราเตือนแล้วอะไรก็แล้วไม่ฟังก็สุดท้ายต้อง ทำใจ
ค่ะ
<laughs> แต่ก่อนจะทำใจนี่ผมพยายามหาวิธี อธิบายหว่านล้อมทั้งไม้อ่อนไม้แข็งลองหลากหลายรูปแบบก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาให้จนเอาให้จนครบทุกแบบจนแบบอืมมั่นใจแล้วว่าไม่มีวิธีไหนแล้วล่ะ
อา
ก็ค่อยแบบอืมยอมรับ <laughs>
เวลาอยู่กับผู้สูงอายุเนาะ ถ้าเรามาถอด ถอดบทเรียนกัน ระหว่างไม้อ่อนกับไม้แข็ง สำหรับคุณอุ๋ยอะไรได้ผลกว่ากัน
ผมว่าเหมือนเด็กอะครับไม้อ่อนครับแต่ไม้อ่อนเนี่ยไม่ใช่ไม้อ่อนแบบยอมทุกอย่างครับคือ
เออ เออ ค่ะ
มันต้องมีทริคสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเด็กเวลา
เช่นเช่นเช่น อะค่ะ
อย่างเด็กเด็กบางทีถ้าเราไปขืนเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะยิ่งสู้ไปสู้กันมา
เด็กเขาก็ต่อต้านเออ เขาก็ต่อต้าน
ใช่แต่ใช่ครับแต่ถ้าเบี่ยงเบนความสนใจเขาเอ๊ะดูนั่นสิเอ๊ะหรือชวนคุยหรือไปลองเปลี่ยนความสนใจไปทางอื่น
อะค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยได้อย่างผู้ใหญ่บางทีเราเขาสั่งให้เราทำอะไรแล้วเราไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเขาเราอาจจะแค่รับปากแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำ <laughs> เรียกว่า
<laughs>
ก็อืออือไปแต่ว่าอืมไม่ต้องปะทะกันด้วยคำพูดแต่ว่าไปแอบทำด้วยการกระทำบางอย่างค่อยๆหาอุบายครับผมเรียกว่าการใช้อุบายอย่างแยบคายนะมัน
เออๆๆ อืม
มันใช้ได้ในความสัมพันธ์ทุกประเภทนะไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่หรือวัยเดียวกันแบบมันต้องมีอุบายในการหลอกล่อกันนะครับคือ <laughs> บางที
ค่ะ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าการปะทะ แม้ว่าเราจะแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าเราถูก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าไม่ควรปะทะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอันเนี้ยผมว่ามันยากมากเลยนะครับ
เออ ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องพยายามฝึกอะครับเพราะว่ามันเกิดประโยชน์อย่างชัดเจนเพราะเราก็เห็นแล้วว่ายิ่งถ้าอยู่กันมานานๆเป็นสิบปีเนี่ยก็รู้จักนิสัยขอโทษนะครับถ้าใช้คำว่าสันดานเนี่ยน่าจะรู้กันจักได้ดีเลยแหละพ่อแม่รู้นิสัยสันดานลูกเป็นอย่างดี
ค่ะ อืม อืม ๆ อืม ค่ะ
ลูกก็รู้จากพ่อแม่เป็นอย่างดีว่าเขามีจริตนิสัยยังไง
อืม
แต่ถ้ารู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นแล้วยังจะฝืนอยู่อีกผมว่าผมอายุสี่สิบเอ็ดแล้วหลายอย่างผมยังเปลี่ยนไม่ได้เลยแล้วพ่อแม่อายุเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแล้วคิดว่าเขาสะสมนิสัยนั้นมาทั้งชีวิตแล้วจะไปเปลี่ยนเขาผมว่าเป็นเรื่องที่แบบ
อืม ๆ อื้อฮื อ
มันเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เออ
มันก็ทำมันก็ทำได้แค่เพียงแบบเออถ้าจะย้อนดูตัวเองว่าเรายังเปลี่ยนยากเลยในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ของเขาก็คงทำได้แค่หาอุบาย <laughs> ในการหลอกล่อกันไป
แต่การ
ดีกว่าจะไป
ค่ะ
ปะทะหักหานกันเสียเวลาเปล่า
แต่ไอ้การจะคิดแบบคุณอุ๋ยแบบนี้ได้นี่มันต้องมีสติมาก ๆ เหมือนกันนะ เพราะบางทีเหมือนไม่งั้นมันเราจะมีอารมณ์
ๆใช่ครับ
<chuckles> เราจะมีอารมณ์แบบโกรธของเราด้วยอะ ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มีครับขนาดพยายามแล้วผมก็ยังมีเพราะว่าคือธรรมชาติมนุษย์เรามีอารมณ์ปล่อยความเป็นตัวเองออกมาได้ง่ายที่สุดกับคนใกล้ชิด
เออ อา ใช่ๆ
เหมือนกับ พ่อแม่คนที่ดูแลผู้สูงอายุก็จะเห็นเลยว่าแบบบางทีรักกันดีๆเนี่ยลูกสนิทกับแม่กับพ่อมากแต่พอเขาป่วยแล้วเขาเริ่มหงุดหงิดแล้วแบบคนที่เขาจะระบายอารมณ์ใส่ไม่ใช่พยาบาลที่มาดูแลหรือคนนอกแต่กลับกลายเป็นลูกรักนี่แหละที่จะโดนเยอะจนบางทีผมเห็นหลายคู่นะที่ความสัมพันธ์แบบเริ่มแย่ลงอาจจะแต่ก่อนรักกันดีมากๆก็มาตอนป่วยแล้วแบบโดนระบายอารมณ์ใส่มากๆจนน้อยใจกันนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ แล้วบางทีจะมี เอ่อ คำพูดที่เขาบอกว่า รักคนไกล ละอาคนใกล้ อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออยิ่งลูกที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย โอ้โฮ โดนฟาดงวง ฟาดงา ตลอดเวลา ทำอะไรก็ผิด
ครับใช่ครับ แล้วอันเนี้ยมันจะแบบเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตที่แบบมันน่าเสียดายมากเลยนะที่บางคนสะสมความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดแล้วแบบ
เออ ค่ะ
บั้นปลายแทนที่จะแบบไปอย่างสวยงามกลายเป็นว่าเฮ้ยต้องมาบาดหมางกันเพราะแบบมามาน้อยใจกันแบบเนี้ยอย่างที่คุณวันพูดเมื่อสักครู่นี้เลยว่าแบบเฮ้ยลูกที่รักกันดีมากๆดูแลมาตลอดทำไมน้อยใจว่าทำไมพ่อแม่มาระบายอารมณ์ใส่มาออกอาการใส่แรงๆ
ค่ะ
แต่กับลูกที่นานๆมาเยี่ยมทีทำไมคุยกับเขาดีจังอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ๆ แล้วตัวคุณอุ๋ยเองเคยน้อยใจแบบนี้บ้างไหมคะ?
อืมผม ผมไม่ค่อยเป็นครับผมกลับกันครับเพราะว่าผมมาแยกออกมาอยู่แต่พี่สาวผมมาอยู่บ้านเดียวคุณแม่
อาค่ะ อา
กลับกลายเป็นว่าผมอะตอนเด็กๆผมทะเลาะคุณแม่บ่อยแต่พอเราห่างกันแล้วก็เวลากลับมาเจอแต่ก็เจอกันบ่อยนะครับไม่ใช่ไม่บ่อยแต่ว่าก็ไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ผมว่าดีขึ้นมากกว่า
อืม
มันไอ้เรื่องเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ quality อย่างเดียวนะไม่ใช่แบบปริมาณอย่างเดียวในการอยู่ด้วยกันแต่แบบถ้าปริมาณมันน้อยลงแต่ทุกครั้งที่เจอกันมันมีคุณภาพมากกว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันดีกับความสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าความทรงจำที่เรามีกับเขาก็ไม่ได้สะสมความทรงจำที่มันแย่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีความทรงจำดีๆกันเพราะว่าเวลาเจอมันเหมือนกับผมหิวโหยอยากจะเจอเขาเพราะเราไม่ได้กินนอนบ้านเดียวเขาที่ชอบประมาทคิดว่าเดินลงมาก็เจอละยังไงก็เจอหน้าละแต่กับพี่สาวผมอยู่กับคุณแม่เนี่ยบางทีคุณแม่หรือคุณพ่อก็จะโดนแบบโดนคุณแม่ที่แบบแสดงอารมณ์ใส่เวลาหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ม
<laughs> ซึ่งเขาอยู่ด้วยกันตลอดเลยครับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ
เออๆ นะคะ คือฟัง ๆ ไปเนี่ยดูเหมือนว่ายิ่ง เอ่อ คุณแม่อายุมากเท่าไรเนี่ย มันเหมือนกับยิ่งเปลี่ยนตัวเราที่เป็นลูกไปเลยไหมคุณอุ๋ย
ก็ผมว่ามันต้องพยายามเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าไม่เปลี่ยนก็คงมีปัญหาแน่ๆแล้วก็
อะค่ะ อืม ๆ
ผมไป คอร์สที่ ป้าศรีจัดแล้วเอ่อเผชิญความตายอะครับกับดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็เจอหลายครอบครัวที่
ค่ะ
เจอพี่บางคนที่อายุมากกว่าผมไม่กี่ปีแล้วเขาก็ได้ข้อสรุปซึ่งผมก็คล้ายๆกันกับที่ผมเจอเมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าความสัมพันธ์เราคอนฟ lict กับแม่มาตั้งแต่เด็กกันแล้วแบบเป็นบางอย่างที่จะปะทะกันง่ายเนี่ย บางครั้งการกตัญญูหรือการดูแลเนี่ย มันควรจะ manage ให้ เป็นคนอื่นดูแลก็ได้จะเป็นพยาบาลหรือใครก็แล้วแต่แล้วเราใช้เวลาอยู่กับเขาแบบ
ดี ๆดีกว่า
ไม่ได้เยอะจนใช่ครับดีๆดีกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันจนปะทะ
เออๆ ค่ะ
อย่าไปคิดว่าความกตัญญูมันต้องอยู่ในรูปแบบของปริมาณเวลาที่อยู่ด้วยกันให้เยอะที่สุดเท่านั้น
ค่ะ บางทีบางบาง
แต่แบบผม
บางคนก็เอาคำว่ากตัญญูเหมือนมากด กดทับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย กดดันตัวเองอะ เหมือนนักกีฬา อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบกดดันตัวเองเกินไป อะไรงี้ไหม?
ใช่ครับใช่ครับผมรู้สึกว่าเออเรามองที่คุณภาพมากกว่าปริมาณน่าจะดีนะหรือค่า
เออ ๆ ค่ะ
balance สองอย่างได้ พอดีพอดีเนี่ยทั้งปริมาณทั้งคุณภาพเนี่ย
ค่ะ อา
มัน มันจะเยี่ยมมากเลย
ถ้าอย่างงั้นให้สรุปนะคะ สิ่งที่คุณอุ๋ยได้เรียนรู้กับตัวเองนะ ในวันที่พ่อแม่เราเป็นผู้สูงวัยแล้วเนี่ย
ครับ
เรา เราได้เรียนรู้อะไรคะ?
ก็เรียนรู้ว่าบางอย่างที่เราเลือกจะอยากจะเปลี่ยนเขาตักเตือนเขาเนี่ย เราต้องทำใจว่า
อืม ๆ
อืม ยอมรับเถอะว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วล่ะเขาเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> ซึ่งอันนี้สำคัญนะ
<laughs> แล้วก
อันนี้สำคัญนะ
็
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ อีกเรื่องคือคุณภาพเวลาแบบ quality time อะครับเวลาที่อยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
มันมัน มันดีกับชีวิต ไม่น้อยไปกว่าปริมาณที่อยู่ด้วยกันเยอะ
ค่ะ
บางคนอาจจะกลัวเสียดายวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่แล้วจะมาเสียดายทีหลังว่าไม่ค่อยได้ใช้เวลากับเขาแต่ว่า
อืม
ถ้าคิดว่าจะใช้เวลาอยู่ด้วยนานๆคุณก็ต้องมีสติสูงมากในการระงับยับยั้งอารมณ์เวลาที่จะปะทะกัน <laughs> ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายในหลายๆหลายๆครอบครัวนะครับก็ถ้ารู้ว่าเรายังกำลังสติไม่พอก็
ค่ะ
ลอง manage เวลาดู เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณดีกว่า
ค่ะ ใน ในยุคนี้เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะเป็นข้อขัดแย้งเนาะของคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนต่างวัยกัน ต่างเจเนอเรชันกัน ก็คือบางครั้งเนี่ย เอ่อ คนต่าง Gen ก็เข้าถึงสื่อ เข้าถึงข้อมูลในรูปแบบที่ต่างกันใช่ไหมคะคุณอุ๋ย อ่า ฝั่งหนึ่งก็ได้ข้อมูลเรื่องเดียวกันนะ
ครับ
ฝั่งหนึ่งได้ข้อมูลเรื่องนึง
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ข้อมูลในอีกเรื่องนึง แต่เป็นประเด็นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็มักจะมีข้อถกเถียงข้อพิพาทกันในครอบครัว ความเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน คุณอุ๋ยมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เออผมก็มองว่ามันเป็นความจริงของ
อืม
อาจจะเป็นความจริงของทั้งสองคนนะคือคนยุคก่อนก็อาจจะเจออะไรที่เห็นมาด้วยตาตัวเอง
ค่ะ
แล้วเขาก็มองว่านั่นคือความจริงเป็นประสบการณ์ตรงของฉัน ส่วนคนรุ่นใหม่ที่ได้รับข้อมูลมา ก็จะรู้สึกว่า ต่อให้เขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงแต่เขามีข้อมูลจำนวนมากพอในโซเชียลมีเดียที่ไหลเข้ามา
อา
จนทำให้เขาเชื่อว่านี่คือความจริงของเขา
ค่ะ
ซึ่งพอแต่ละคนมีความจริงของตัวเองเนี่ย มัน มันกลายเป็น ใช้ทิฏฐิประกอบไปด้วยแล้วครับคือ มัน ความจริงมันไม่มีผลแล้วว่าต่อให้มีบทพิสูจน์ว่าอันไหนอันนึงอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นความจริงที่ถูกต้องแต่ถ้ามีทิฏฐิมาประกอบด้วยแล้วมันก็รับความจริงไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า เอ่อถ้ามองเห็นน้ำใจกันนะครับมองเอาความสัมพันธ์ มองเห็นว่าความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เราจะ เลิกสนใจเรื่องพวกนั้นนะหาถูกหาผิดหรือว่าของใครเป็นความถูกต้อง
อืม ๆ ค่ะ
ถ้ามองว่าถ้าตายจากกันไปวันหนึ่งแล้ว ยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลือให้กันอยู่เนี่ย อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย ก็เลิกถกเถียงกันแล้วก็ ปิดตาข้างหนึ่งมองข้ามมันไป
ค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ ระหว่างพ่อลูกแม่ลูกหรือระหว่างรุ่นหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าความถูกต้องที่คุณยึดถือ
อืม ๆ
ก็เชิญยึดถือความถูกต้องนั้นไปนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะเลือกกันเอง
ค่ะ
และคิดว่าถ้าตายจากกันไปแล้วจะไม่เสียใจ
อา
ที่เคยบาดหมางกันเพราะฉันยึดอยู่บนความถูกต้องนั้น
ค่ะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกก็เป็นสิทธิ์ของคุณก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าความสัมพันธ์ ที่มีค่าเนี่ยกับไอ้ความถูกต้องที่เรายึดถือเนี่ยอันไหนมีค่ามากกว่ากัน
ค่ะ เออ
ก็เลือกอันนั้นเลยครับ
นะ มันอยู่ที่ว่าจะเลือกอะไรเนาะ ความถูกความผิดหรือความรัก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับความสัมพันธ์ที่ดีซึ่ง
อืม
ครับมันเป็นมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะสำหรับผมการที่คนเราคนหนึ่งจะเลือกอะไร
อืมๆ ค่ะ
แต่ถ้าถามตัวผมเนี่ยสี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมานี่ ผมก็พอจะเลือกได้พอจะมองเห็นแล้วว่าอะไรคือ สิ่งที่มีค่าในชีวิต
คุณอุ๋ยเลือกอะไร
ผมมองว่าความสัมพันธ์ที่ดีของ คนในครอบครัวหรือคู่ชีวิตหรือเพื่อนฝูงเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด
ค่ะ
กว่า เรื่องอย่างอื่นเรื่องอย่างอื่นสำหรับผมมัน
อืม
ความถูกความผิดมันมีแต่ว่า ถูกวันนี้กับบางเรื่องมันเป็นเรื่องถูกผิดที่โลกสมมุติขึ้นมาครับ
ค่ะ
หรือต่อให้มันเป็นสัจธรรมก็แล้วแต่ เป็นความจริงก็แล้วแต่แต่ว่า เราเห็นค่าความสัมพันธ์ไหม
อืม
ผมเห็นค่าความสัมพันธ์มากสำหรับผมนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าให้ผมเป็นผู้พิพากษาแล้วผมต้องตัดสินประหารชีวิตคนในครอบครัวถ้าเขาทำผิดจริงๆอันนั้นผมต้องทำทำตามหน้าที่
อืม ๆ
แต่ถ้าเรื่องแค่เรื่องความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่มาเกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
ผมเลือกความสัมพันธ์ครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณอุ๋ยคะ สำหรับสมองใสใจสบายวันนี้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณอุ๋ย บุดดาเบสนะคะ หรือว่าคุณณทีเอกวิจิตรค่ะ สำหรับสมองใสใจสบายใน อี พี นี้นะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังได้ค่ะ ในทุกๆ อี พี เลย ทาง Spotify Apple Podcast และ Castbox ค่ะ สมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ